ครับหลายๆคนนะฮะอาจจะดูถูกดูแคลนว่าการเดินเนี่ยมันจะได้อะไรนะฮะสู้เอาเวลาไปออกกำลังกายดีกว่าไปวิ่งไปขี่จักรยานผมเชื่อว่าส่วนมากคนที่คิดแบบนี้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเกินบ้างสุขภาพไม่ดีบ้าง เลยอยากจะมาให้มองมุมใหม่กับการเดินนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการเดินเนี่ยมันสามารถทำให้เราสุขภาพดีได้ลดน้ำหนักได้นะครับเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาไปเริ่มออกกำลังกายเนี่ยไปวิ่งไปขี่จักรยานไปอะไรก็แล้วแต่ สิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยไม่ไหวละนะครับก็จะเหนื่อยทำไม่ได้แต่ทีนี้ถ้าเราลองคิดกลับกันว่าถ้าเป็นการเดินห้างนะครับ ผมเชื่อว่าการเดินห้างเนี่ยหลายคนยกตัวอย่างว่าอาจจะทำได้ถึง สามสี่ ชั่วโมง นะครับบางคนอาจจะเลยถึง ห้าหก ชั่วโมงเดินกันทั้งวันเลยซึ่งแคลอรี่ตรงนี้มันมหาศาลเยอะกว่าการออกกำลังกาย สี่ห้า วันอีกนะครับฉะนั้น ยิ่งเราสามารถเดินได้ทุกวันเนี่ย ก็จะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับไม่มีแคลอรี่ส่วนเกินหุ่นดี สุขภาพดีอยากให้ไปลองตั้งหน้าตั้งตาเดินครับผม